ขออีกสักเรื่องอาจารย์ ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เป็นไงไปโพสต์ Facebook อะครับว่าถ้าคุณจักรภพอยากจะดีเบตอาจารย์อาจารย์อยากจะชวนดีเบตเรื่องคุณทักษิณเรื่องราวมันเป็นมายังไงครับแล้วถ้าเขาจะดีเบตอาจารย์เอาจริงไหม
ไม่ เอาทำไมไม่เอาอ่ะ <laughs> คือ ผมก็ได้ยินข่าวว่าคุณจักรภพจะไปเป็นพิธีกรรายการทีวีที่สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะฮะทีนี้
ครับ
ช่องนั้นเขาก็เคยต่อต้านระบอบทักษิณ
ครับ
นะครับ ผมก็อ้าวเหรอผมก็บอกอ้าวมีข่าวอย่างนี้ก็โพสต์แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ รักคุณทักษิณนะฮะแล้วก็เดี๋ยว ตอนแรกผมก็เห็นช่อง NBT อ่ะก็โอ้เปลี่ยนพิธีกรพาเหรดกันเป็น Voice TV นะ
ยุบไว้ทีวียุบไว้ทีวี
ยุค Voice TV นะมาใช้ NBT แทนนะ
ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนเองไง ให้หลวงจ่าย
ก็แบบว่าเขาก็มีลักษณะเฉพาะของระบอบทักษิณคือครอบงำสื่อ นะฮะก็โอเคผมก็รับได้นะ
แต่ NBT เนี่ย
ของรัฐ
ไม่ใช่ชื่อนี้เนี่ยคุณจักรภพเป็นคนตั้งนะ
โอเคก็
ตอนเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกผลงานที่ค้างอยู่
เข้าใจ ผมก็ถามว่าเดี๋ยวคุณคำ ผกาจะมาด้วยไหมมาเป็นพิธีกรด้วยไหมเนี่ยก็แบบว่าพิธีกรใหญ่เขาก็ไม่ค่อยพอใจผมมาบอกว่าผม
ฮะ
โพสต์แบบนี้วัตถุประสงค์ไม่ดี เสี้ยมแซะ ช่องเขาผมก็งงๆก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรนะฮะเขาบอกว่าเนี่ย ต้องให้โอกาสคนเหมือนกับให้โอกาสพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ที่เขาอ่ะเปลี่ยนข้างกลับเนื้อกลับตัวแล้วไม่เชียร์คุณทักษิณต่อไปนะฮะ
ไม่ใช่ไม่เชียร์
ด่า
แฉไม่คุณจตุพรเนี่ยไม่เคยด่าคุณทักษิณนะโทษนะอาจารย์ไม่ใช่ครับ
แฉอ่ะ
แฉ ความจริงทุกเม็ดแต่ผมคิดว่าที่แฉมันนี่ประมาณสัก 10% นะ
เหรอ
โอ้โหคุณจตุพรอยู่ในฐานะ แกนนำนปชสสเพื่อไทยความลับที่เคยดีลคุณทักษิณเนี่ยมีมากมายมหาศาล
ผมก็ เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมัน ผมยังไม่ได้คิดว่า คุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ย เปลี่ยนข้างหรือว่า เปลี่ยนใจนะเพราะว่าพฤติกรรมในอดีตของคุณจักรภพก็จับจ้อง สถาบันเบื้องสูงมีไปปราศัยเรื่องระบบอุปถัมภ์อะไรจน จะเจอคดีบ้างไหมผมก็ไม่แน่ใจนะ
มีการไปแจ้งความนะครับมีการไปแจ้งความคดีของคุณจักรภพเนี่ยนะ ก็ตำรวจเนี่ยเขาไปแจ้งความนะฮะตำรวจเนี่ยชื่อพันตำรวจโทวัฒนศักดิ์มุ่งกิจการดีนะครับแต่ คดีนี้ ปรากฏสรุปคุณจักรภพไม่มีความผิดนะแต่ตอนพูดเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหถือว่า เนื้อหาเนี่ยมันรุนแรงมันคาบเกี่ยวมันไม่ได้ออกมาตรงๆอาจารย์นึกออกไหมเขาพูดแบบวิชาการถึงขนาดคุณอภิสิทธิ์นะผู้นำฝ่ายค้านในตอนนั้นนะต้องทำหนังสือถึงคุณสมัครนะ เพื่อที่จะให้ รัฐบาลเนี่ยพิจารณา
อือฮึ
คำปราศัยหรือคำบรรยายของคุณจักรภพแต่ท้ายสุดนะถูกกดดันนะคุณจักรภพก็ลาออกจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณจักรภพก็พูดถึงว่าต้องได้พรรคเพื่อไทยต้องได้ใบอนุญาตนะฮะแล้วเนื้อความเนี่ยก็ผมไม่เอามาเล่าซ้ำแล้วกันนะฮะ
อย่าไปเอาใจประชาชนนัก ต้องได้ใบอนุญาตถึงจะอยู่ได้นาน
ต้องได้ใบอนุญาตถึงจะอยู่ได้นานนะฮะผมก็เอ๊ะ อ่านเสร็จผมก็รู้สึกว่า ทัศนคติคุณจักรภพก็ไม่ได้ปรับปรุงขึ้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
คือคนก็ตั้งคำถามมันทั่วประเทศแหละครับว่าใบอนุญาตที่ว่าเนี่ย มันไปอนุญาตของใคร
ของใครนะฮะ ก็ผักกาดหอมในไทยโพสต์นะฮะก็เขียนบทความ
ครับ
ถึงคุณจักรภพเพ็ญแขว่า หมายถึงใครกระทบเบื้องสูงไหมนะฮะแล้วก็เป็นบทความชื่อว่าไม่มีแผ่นดินอยู่
ระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่
ระวังแผ่นดินไม่มีแผ่นดินจะอยู่ผมก็
ครับ
พิจารณาดูแล้วผมก็คิดว่าคุณจักรภพไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
จักรภพไม่ใช่จตุพรพรหมพันธ์เอางี้นะ จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยน่าจะเรียนรู้ บนความเจ็บปวดที่ถูกคุณทักษิณ ทำร้าย
ครับ
หลอกใช้หักหลัง
ครับ ครับ
ผิดคำพูดอะไรมาเยอะพอสมควร
ครับ ครับ
ผมว่าต่อให้ผมไปเจอพี่ตู่จตุพรแล้วถามแกก็คงจะพูดตรงๆว่าแก ถูกหักหลังถูกทำร้ายไม่รักษาคำพูดเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึก
ครับ
ฆ่าขุนพลอะไรทำนองเนี้ย
แต่เป็นสุภาพบุรุษนะ
ไม่พูดเหรอ
ผมพยายามจะถามรายละเอียดไม่เขาพูดหลักการใหญ่ๆว่าเขาโดนอะไรมาแต่ก็ถือว่ายังเป็นสุภาพบุรุษที่ยัง ไม่เปิดเผยรายละเอียดออกมา
แต่ว่าอีก คุณจักรภพว่าท่าทีที่มีต่อเบื้องสูงก็ดี เรื่องของการยังไม่ได้แตะอะไรคุณทักษิณก็ดีเนี่ยนะฮะ ผมว่าคนละเรื่องกับพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์นะ ผมไม่คิดว่า จะเป็น แบบเดียวกัน นะไม่ได้พลิกข้างไม่ได้อะไรนะ
ผมเรียนอาจารย์แบบนี้ว่า คุณจักรภพอยู่ต่างประเทศยาวนานควบคู่คุณทักษิณนี่ข้อที่หนึ่ง
อือฮึ
คุณจักรภพยังเป็นมือทำงานของคุณทักษิณช่วงตลอดระยะเวลาที่อยู่ต่างประเทศ สามคุณจักรภพเนี่ยไม่ได้ไปไกลนะ อยู่ที่กัมพูชานี่เองนะครับเพื่อที่จะ มีความสะดวกในการประสานงานหรือทำงานโน่นนี่นั่น
อือฮึอือฮึ
นะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยครับคุณจักรภพกลับเข้ามาเนี่ยครับ ยังเป็นมือทำงานให้คุณทักษิณอยู่
ก็คงจะใช่อะนะฮะ ผมก็เห็นแล้วผมก็บอกว่าอันเนี้ยนะฮะมันมี หนังสือเล่มหนึ่งนะฮะ ชื่อ 10 Deadly Marketing Sin เนี่ยหรือว่าบาปใหญ่ 10 ประการทางการตลาด
ครับ
นะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยปรมาจารย์ทางการตลาดที่ Northwestern University ที่ Kellogg School of Business นะฮะชื่อฟิลิป คอตเลอร์
ครับ
ก็บอกว่า บาปใหญ่ 10 ประการบาปหนัก 10 ประการทางการตลาดประการหนึ่งก็คือมีตำแหน่งทางการตลาดไม่ชัดนะฮะก็คือมี ambiguous market positioning นะ คือตอนหลังเนี่ยสื่อต่างๆค่อนข้างจะเลือกข้าง ชัดเจนนะการที่สื่อเลือกข้างชัดเจนเนี่ยผมก็รับได้นะเพราะว่ามันทำให้ตำแหน่งทางการตลาดชัดแล้วก็จะทำให้เขามีลูกค้าเป้าหมายมีกลุ่มที่จะเป็นฐานแฟนๆอย่างชัดเจนนะครับคราวนี้สื่อบางสื่อซึ่งเขาเคย
ครับ
ต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ยเขาเอาคุณจักรภพซึ่งก็ ยืนอยู่ข้างระบอบทักษิณอยู่อะนะมาจัดรายการเนี่ยผมว่าก็ทำให้ ดูเป็นกลางๆไม่เลือกข้าง
ครับ
นะแต่ว่าอันนี้จะเป็นบาปใหญ่ทางการตลาดนะ
ครับ
ที่จะทำให้เกิดอนันตริยกรรม แฟนๆเนี่ย
ครับ
จะหายหมดแล้วช่องนี้นะฮะมันจะ ไปไม่รอดอะนะสุดท้ายเนี่ยถ้าระบอบทักษิณมีอันที่จะต้องเป็นไปในอีกไม่นานเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันไม่มีอะไรอยู่เหนือกฎแห่งกรรมนะ
ครับ
ผมก็คิดว่าช่องนี้จะเจ๊งไปด้วยนะฮะ
เอาเรื่องดีเบต
พอเสร็จเขาก็เลยส่งคนมาเจรจาเป็นโปรดิวเซอร์บอกว่า อยากให้วันนี้แหละอยากให้ผมไปออกโทรทัศน์ดีเบตกับคุณจักรภพเพ็ญแข
ในหัวข้อ
ผมก็ถามบอก จะหัวข้ออะไรมันยังไม่มีประเด็นเลยจะดีเบตแล้วผมก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับคุณจักรภพเลย
ครับ
ผมบอกว่าเวลาจะดีเบตเนี่ยสังคมต้องได้อะไรแล้วต้องมีหัวข้อที่น่าสนใจบอกงั้นไปดูหัวข้อก่อนถ้าหัวข้อน่าสนใจจะไปเขาก็บอกทำนองว่าเนี่ยคนที่แบบไม่คนที่ล้มเจ้าจะกลับมาจงรักภักดีได้ไหมนะผมดูหัวข้อเสร็จผมก็ว่า
ครับ
แปลกๆหัวข้อนี้มัน ผมก็เคยเห็นคนที่เขาเคยล้มเจ้าแล้วเขากลับมานะเช่น
สนธิญาณ
<laughs> โอเคจะเอาตรงนี้เลยใช่ไหม
เอ้ามันของจริง
ก็ ไบรท์อ่ะชินวัตรนะฮะ
ฮะ
ก็มีนะฮะ ก็ ผมก็ว่ามันก็มีอยู่แล้วแล้วก็เห็นอยู่แล้วผมก็ไม่รู้จะดีเบตไปทำไมนะผมก็เลยบอกว่า
ครับ
ผมยินดีไปดีเบตแต่ว่าผมขอแค่3หัวข้อนะฮะหัวข้อที่1คือคุณทักษิณ โกงชาติไหม เนี่ย ซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นประโยชน์กับสังคมเพราะว่า ตอนนี้เราก็รู้นะฮะว่านายกรัฐมนตรีตัวจริงคือคุณทักษิณชินวัตรนะเพราะฉะนั้นก็ เป็นบุคคลสาธารณะ นะฮะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรียังมีอิทธิพลทางการเมืองนะฮะคุณฮุนเซนก็ต้องมาหาอะไรต่างๆเหล่านี้นะมาแสดงวิสัยทัศน์นู่นนี่นั่นก็ โอเคเราได้คนโกงชาติมาครอบงำประเทศหรือเปล่านะ
ครับ
อย่างที่สองก็คือเรื่อง MOU 44นะ
ครับ
ผมบอกคุณทักษิณขายชาติไหม นะเป็นหัวข้อที่2ที่ผมคิดว่าควรจะดีเบตกัน
ครับ
นะ หัวข้อที่3ก็คือว่า ตอนนี้ก็บอกว่าเนี่ยนะฮะ แดงกับเหลืองเนี่ยนะฮะต้อง สามัคคีกันเพื่อต่อต้านส้มล้มเจ้านะฮะ นะผมก็ไม่แน่ใจนะฮะผมก็เลยบอกว่าหัวข้อที่3ที่น่าจะดีเบตคือคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนจงรักภักดีจริงไหม นะ3หัวข้อนะแล้วผมก็
ความจริงนี่เป็นโอกาสนะจะได้ชี้แจงเคลียร์เรื่องคุณทักษิณให้สังคมเข้าใจไปเลย
ผมก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีอยากให้คุณจักรภพมาดีเบตกับผม
ครับ
นะปรากฏว่าทางโปรดิวเซอร์เขาก็บอกจริงๆมีหัวข้อที่4ด้วยนะแต่ยังไม่ได้พิมพ์ไปนะคือคิดไว้ในใจบอกว่า คุณทักษิณชินวัตรครอบงำพรรคเพื่อไทยกับครอบงำรัฐบาลหรือเปล่า นะผมอยากดีเบต4หัวข้อนี้
ครับ
นะ ผมก็ ไลน์ไปนะโปรดิวเซอร์เขาก็ บอกว่าทางช่องคงไม่กล้าแบบว่าเสี่ยงเกิน ผมก็ว่าไม่น่าจะเสี่ยงนะคือ คำพิพากษาศาลฎีกาที่คุณทักษิณฟ้องกำนันสุเทพเทือกสุบรรณว่า อภิปรายปราศัยว่าคุณทักษิณอยากเป็นประธานาธิบดีหรือเปล่าชอบระบอบประธานาธิบดีหรือเปล่า
ครับ
จะล้มล้างการปกครองหรือเปล่าศาลฎีกายังพิพากษายกเลย นะฮะแล้วคดีทุจริตของคุณทักษิณเนี่ย มีอีกเยอะนะฮะที่ศาลฎีกาพิพากษามาแล้วนะฮะ ผมก็คิดว่าการวิจารณ์บุคคลสาธารณะโดยหลักสุจริตโดยหลักวิชาการเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนผมก็ ยืนยันไปนะฮะก็อยากจะดีเบตกับคุณจักรภพใน4หัวข้อนี้
ครับ
นะแต่ยังไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก